อุลานอาราเบ้ you okay? โอ้เก็บอะโวคาโดครับ ฝนแรกครับฝนแรกของอิสราเอลปีนี้ โอ้แรงถือว่าแรงเลยนะครับนี่ ฝนแรกของอิสราเอล นึกว่าจะไม่ตกแรงขนาดนี้ครับ เก็บอะโวคาโด โอ้กำลังหลบฝนนิดนึงครับ ฝนแรกของอิสราเอล บรรยากาศ อะโวคาโดนะครับ เก็บอะโวคาโด พัน เอติงเกตนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับ นี่ครับเก็บอะโวคาโด อันนั้นก็เพื่อนฟิลิปปินส์นะครับเลบอนเจม หลบฝนครับไม่มีที่หลบฝน ใต้นี้ก็เปียกไปหมดแล้วครับก็เลยไปหลบใต้รถ machine นะครับ นี่ครับ หลบฝนบรรยากาศ สวนอะโวคาโดคิบูตกาบี้ ครับ ฝนตกโอ้แรงมากเลยครับตอนนี้ ไม่มีที่หลบเลย เปียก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 แล้ว เลบอนเจมเราจะเปียกกันแล้ว น่าจะตกประมาณสัก10 กว่านาที20 นาทีแล้วมั้งครับนี่ นะครับ เก็บอะโวคาโดวันนี้ครับวันอาทิตย์ ฝนตกครับฝนแรกของปี2566 ปีแรกนะเป็นปีที่2ของผมนะครับ เก็บอะโวคาโด กีบูตกาบี้ครับฝนตกแล้วภาคเหนือของประเทศอิสราเอลภาคใต้นี่ยังแดดร้อนอยู่เลยนะครับ โอ้เริ่มจะหนาวแล้วฝนตกแรงมาก เริ่มจะหนาวแล้วนะครับ บรรยากาศฟ้าหลังฝนครับ ฝนหยุดตกไปแล้วนะครับพัดไปทางอื่นแล้ว นี่ครับบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนสวยงามมากครับ ท้องฟ้า ครับเก็บอะโวคาโดต่อครับ ตอนนี้ก็เวลา 9 นาฬิกา 9 นาฬิกานะครับเก็บอะโวคาโดต่อจนถึงบ่าย 3นู่นเลยครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศฟ้าหลังฝนมาให้พวกเราได้ชมครับ ฝนแรกของประเทศอิสราเอล ฝนแรกของปีนี้ครับฝนแรก นะครับบรรยากาศฟ้าหลังฝน เปียกครับบรรยากาศฟ้าหลังฝน เปียกตอนนี้เสื้อเปียกหมดเลยครับเสื้อเปียกหมดแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตาม Top อิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ